เอาแล้วไลฟ์แล้ว
เด้งอ๋อ ไม่ไงแล้วเมื่อกี้บอลกับวินกำลังไลฟ์อยู่นะ
แล้ว อืม
ไอเราแค่เงาก็ไม่เห็น บอลวิน ก็พอพี่ทักเข้ามา
หน้าบอลตาเนี่ย หรือว่ากูเก่งเกินไปวะ
ไม่เราไม่ได้เลือกอันนั้นอะ เลือก
อะไรยังไงกัน
เร็วไป ขอแวนฟาร์มสักตาได้ไหม อยาก
คือเพิ่งจะเห็นนะฮะ
เอาอยู่
ถูกคอ
อู้ไม่อยากเล่นเมดอะ
<laughs> ณดล เมื่อกี้ฉันเห็นวินกับณดลไลฟ์คู่กันนะ แล้วเขาก็บอกว่ากระตุก
เฮ้ยทำไมมึงเล่นอบิโซดากอนวะ
พี่อ่านอยู่กับใครคะ อ่ะลองทายลองทายพิมพ์มาว่าพี่อยู่ใครบ้าง
ลองถ่ายดูสิ
ลองทายดูซิ
ขอออฟได้ไหมคะ อ่ะเซ็กช่วยแล้ว
วิญญาณชนีเข้าสิง
แกง <laughs> เสียงพ่ออุ้ยเขาได้ยินเสียงพ่อแล้วอะ ได้ยินเร็วมาก ได้ยินเสียงพ่อ เสียงพ่อละหนึ่งมีเสียงใครอีก
ไอเรนดอร์อย่างชอบเลยกดมากดมาเดี๋ยวเจอ
อนาเธอร์ เขาบอกเขาได้ยินเสียงอนาเธอร์ด้วย
มันถึงไม่กดมาแล้วกดตัวนี้มากูว่าตายดิ แล้วไม่กดมาตัวนึง
มิงกระบาพี่อ่านมิงกระบาครับ
อืมอย่างชอบเลยเร้นดอร์
โอ
ไม่มันจะเล่นเมดแทนแล้วว่ะ
เสียงพ่อบาชาเสียงพ่อ
อ๋อ
มีเสียงคนอื่นด้วย เสียงพี่บอเอ้ย
เมื่อกี้
พี่บอเขาได้ยินเสียงพี่บออ่ะ
เอ้ยพร้อมให้อีชาก่อน
พี่ยินพี่บอ
โอ้ย
เอ้ย
อยากมุลาดเลย
เวอร์วอไทยถูกด้วยอยู่กับแก๊งภัยสังคม
ไอ้บอลบอกเล่นด้วยแต่เราจะไปแล้ว
พ่อแม่บอสเอ้ยเออ มาทั้งเสียงพ่อแม่เลยพี่อัน
ตลอด
พ่อแม่บอส พี่วอพ่อวี
วิชาอะไรวิชาออฟเลน
บอกยินกดว่ายินกดยางบอลบอลจะเล่นด้วย
เออกดมาแล้ว
เล่นไปแล้ว
วิชา
บอลเสียใจด้วยเขาเล่นกันแล้วจ้า
วิชาออฟเลนเหรอ
ตาหน้านะจ๊ะ
ไม่ถ้า มิด
เฮ้ยกระตุกเหรอ
เดี๋ยวตัวโลมมันดิตัวโลมเลิกไปก่อน
กดให้เฮ้ยผมขอให้เออ
กระตุกเหรอ
ไม่เป็นไร
เรื่องของ
เกมนี้แวนฟาร์มเหรอ
คิดถึงพี่พร้อมกระตุกมากเลยเฮ้ย เน็ตเป็นไรอ่ะ หรือเป็นที่ไหนเราพี่บอลมาใช่พี่บอลมาแล้วก็ไปแล้วพี่บอลเขาอยากจะเล่นเกมกับพวกพี่หยินพี่วอพี่พร้อม
เอ่อที่มัน damage ไม่เยอะนี่หว่ามี damage ตัวเดียว เขียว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 
คิดถึงพี่วออ่ะพี่อั๋นพี่วอ
ที่ โล
ครับ
เขาบอกว่ามีคนคิดถึง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่วอบอกขอบคุณครับ
ก็มันหิวนี่
<laughs> พี่บอกก็คนมันเฮวเนี่ย
มันก็ปวดหัว
กาตุก โอ้อดหลับอดนอนเลยเหรอไม่ช่วงนี้เปิดเทอมกันแล้วป่ะเราก็ ไปไปมา คิดถึงบอสอยากเห็นหน้าพี่พร้อม ทำไมกระตุกหรือเน็ตหนูกากเออทำไมของพี่ไม่เห็นกระตุกเลย
เจอแบบนี้อีกแล้ว สุดจัด
ปั่นปั่น
เออ ถ้ามันกระตุกพี่จะไปแล้วนะ